พื้นที่แห่งนี้อาจเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในอเมริกาในขณะนี้ เนื่องจากมีมูลค่ามากกว่า 33 ล้านล้านบาท มีบางสิ่งที่ล้ำค่าอย่างเหลือเชื่อซ่อนอยู่ที่นี่ ที่ Tucker Pass มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่ในเนวาดาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเศรษฐกิจของสหรัฐและความสัมพันธ์ระดับโลกด้วย แมคเดอร์มิตคาเดราเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ยาวประมาณ 45 กิโลเมตร กว้าง 35 กิโลเมตร ทอดยาวข้ามรัฐเนวาดาตอนเหนือ และรัฐโอเรกอนตอนใต้ อยู่ในเขตฮัมโบลต์เคาน์ตี้ ซึ่งเป็นพื้นที่ชนบทที่เงียบสงบ มีเมืองหลักเพียงเมืองเดียวที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า นั่นเป็นเพราะพวกเขาพบทองคำขาวที่นั่น เรากำลังพูดถึงลิเธียม และเพื่ออธิบายว่าเหตุใดโลหะชนิดนี้จึงสำคัญมาก เราต้องใช้เครื่องชั่ง ด้านหนึ่งเราวางก้อนลิเธียม และอีกด้านหนึ่งวางแอปเปิล คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากทั้งสองมีปริมาตรเท่ากัน มาตราส่วนจะเอียงไปทางแอปเปิล นั่นเป็นเพราะลิเธียมมีน้ำหนักเบามาก โดยมีความหนาแน่นประมาณ 0.534 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งทำให้เป็นของแข็งที่เบาที่สุดที่คุณสามารถหาได้ที่อุณหภูมิห้อง ลิเธียมยังเป็นตัวทำปฏิกิริยาได้ดีมาก ซึ่งหมายความว่ามันรวมตัวกับธาตุอื่นๆได้ง่ายมาก และสามารถติดไฟได้ง่ายเช่นกัน ผสมกับน้ำหรือไฟ สัมผัสกับอากาศ ใช่ ไฟอีกแล้ว แต่เมื่อคุณรวมความเบาเข้ากับการทำปฏิกิริยาระดับสูง คุณจะได้วัสดุที่สมบูรณ์แบบสำหรับแบตเตอรี่ เช่นเดียวกับแบตเตอรี่ที่ใช้กับสมาร์ทโฟน แล็ปท็อป หรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าของคุณ เนวาดาได้ซ่อนสมบัติล้ำค่านี้ไว้เป็นเวลาประมาณ 16 ล้านปี ปล่องภูเขาไฟแมคเดอร์มิตเคยเป็นแหล่งภูเขาไฟร้อน ที่พ่นหินหลอมเหลวออกมาและก่อตัวเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำที่มีแร่ธาตุมากมาย เมื่อเวลาผ่านไป ทะเลสาบแห่งนี้ก็แห้งเหือด เหลือเพียงชั้นดินเหนียวหนาๆที่เต็มไปด้วยลิเธียม ขณะนี้เหมืองทักเกอร์พาสตั้งอยู่บนแหล่งสำรองลิเธียมที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีมูลค่าประมาณ 33 ล้านล้านบาท หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน พวกเขาคาดว่าจะผลิตลิเธียมคุณภาพสูงได้ประมาณ 40,000 ตันต่อปี และนั่นก็เพียงพอที่จะผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าได้ถึง 800,000 คัน อย่างที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ โลหะชนิดนี้ถือเป็นกระดูกสันหลังของแบตเตอรี่สมัยใหม่ และด้วยโลกที่มุ่งหน้าสู่พลังงานสีเขียว ความต้องการลิเธียมจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา ราคาโลหะลิเธียมเพิ่มขึ้นมากกว่า 10 เท่า ทำให้โลหะชนิดนี้เป็นโลหะสำหรับแบตเตอรี่ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก นั่นหมายความว่าโลหะชนิดนี้มีราคาแพงกว่าแมกนีเซียม นิกเกิล โคบอลต์ และวัสดุอื่น ๆ ที่ใช้ในแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้มาก ในปัจจุบันเราใช้ลิเธียมประมาณ 1.16 ล้านตันต่อปี และประมาณ 85% ของโลหะชนิดนี้ถูกนำไปใช้ในการผลิตแบตเตอรี่ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ในรถยนต์ ระหว่างปี 2030 ถึง 2040 ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าเราจะต้องเพิ่มเงินที่ลงทุนไปในการผลิตเป็น 2 เท่า จาก 3 ล้านล้านบาท เป็นกว่า 6 ล้านล้านบาท ในเวลาเดียวกัน การลงทุนในแบตเตอรี่จะเพิ่มขึ้นมากกว่า 200% โดยจะแตะระดับ 23 ล้านล้านบาท และในที่สุดเมื่อราคาแตะถึง 8.5 ล้านล้านบาท คาดว่าความต้องการลิเธียมจะสูงกว่า 10 เท่าของปริมาณการผลิตในปัจจุบัน ขออภัย ผมรู้ว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะมาก แต่ผมแค่อยากแสดงให้เห็นว่าทักเกอร์พาสจะมีความสำคัญต่อทั้งโลกแค่ไหน เมืองแห่งนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้ ผมหมายความตามตัวอักษรเลย เพราะความต้องการในอนาคตส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าอย่างรถยนต์ จักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ และระบบกักเก็บพลังงานหมุนเวียน เนวาดาอาจเป็นศูนย์กลางของการปฏิวัติพลังงานโลก โดยที่สหรัฐตั้งเป้าที่จะลดมลพิษลง50%ภายในปี 2030 ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการเปลี่ยนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า และเพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น อเมริกาจะต้องใช้ลิเธียมมากกว่าที่ผลิตได้ในตอนนี้มาก ในปัจจุบันโลหะส่วนใหญ่ที่ใช้ในสหรัฐมาจากประเทศอย่างชิลีและอาร์เจนตินา ดังนั้นหากอเมริกาต้องการเป็นผู้นำในตลาดนี้ อเมริกาจำเป็นต้องลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆ ในโครงการต่างๆ เช่น Tucker Pass แต่ก็ยังมีความท้าทายอีกประการหนึ่ง การค้นพบลิเธียมในเหมืองเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การกลั่นลิเธียมเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เช่นเดียวกับเพชรที่ถูกตัดและขึ้นรูปอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เปล่งประกายและขายเป็นแหวนและสร้อยคอได้ ลิเธียมก็ต้องทำอะไรที่คล้ายกันนี้เช่นกัน วัตถุดิบที่ได้มาจากเหมืองต้องผ่านการกลั่นให้บริสุทธิ์ ซึ่งสามารถนำไปใช้ผลิตแบตเตอรี่ได้ และจีนครองส่วนแบ่งตลาดในส่วนนี้เกือบทั้งหมด โดยรับผิดชอบการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วโลกประมาณ75%กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ไม่ว่าประเทศใดจะพบโลหะทรงพลังนี้บนผืนดินของตนก็ไม่สำคัญ เพราะอาจยังต้องการความช่วยเหลือจากจีนในการกลั่นอยู่ ดังนั้นสหรัฐจึงกระตือรือร้นที่จะเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานของตนให้แข็งแกร่งขึ้น ในความเป็นจริง พวกเขาตื่นเต้นกับความเป็นไปได้นี้มากจนทางการได้ลงทุนเงินกู้ในโครงการเนวาดามากกว่า 67,000 ล้านบาท ด้วยเหตุนี้ทักเกอร์พาสจึงสามารถทำให้สหรัฐเป็นผู้นำในการผลิตลิเธียมทั่วโลกได้ หากการประมาณการของพวกเขาถูกต้อง แอ่งภูเขาไฟแมคเดอร์มิตอาจกักเก็บลิเธียมสำรองของทั่วโลกได้เกือบครึ่งหนึ่ง ซึ่งเกือบจะเป็น2เท่าของปริมาณสำรองที่พบในแหล่งเกลือของโบลิเวีย ซึ่งเคยเป็นแหล่งเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก การค้นพบนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงฮัมโบลต์เคาน์ตี้ไปตลอดกาล ถนนที่เงียบสงบรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมืองจะต้องมีคนงานประมาณ 2,000 คน ซึ่งน่าจะย้ายมาจากเมืองอื่น คนงานเหล่านั้นจะต้องมีบ้าน โรงพยาบาล โรงเรียนสำหรับลูกๆของพวกเขา และบริการที่จำเป็นทั้งหมด คุณเห็นหรือไม่ว่ามันเหมือนกับเอฟเฟกต์ระลอกคลื่นสำหรับทุกๆคนที่ได้รับการว่าจ้างให้ทำงานในโครงการระหว่างก่อสร้าง จะมีคนอีก 6 คนได้รับการว่าจ้างในรัฐเพื่อช่วยเหลือพวกเขา นอกจากนี้ Thacker Pass ยังส่งผลกระทบอย่างมากต่อเศรษฐกิจ ไม่เพียงแต่ในเนวาดาเท่านั้น แต่รวมถึงทั่วประเทศด้วย ผู้คนคาดหวังว่าเหมืองแห่งนี้จะเปิดใช้งานเป็นเวลา 35 ปี และคาดว่าจะสร้างรายได้มากกว่า 67,000 ล้านบาทต่อปี แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าใน Thacker Pass พวกเขาจะสกัดลิเธียมจากดินเหนียว ซึ่งกระบวนการนี้ไม่เคยดำเนินการในระดับใหญ่เช่นนี้มาก่อน ดังนั้นจึงค่อนข้างเสี่ยง แต่ถ้ามันได้ผล มันก็อาจเปลี่ยนอุตสาหกรรมนี้ไปอย่างสิ้นเชิง คำถามใหญ่ ใครสนใจเรื่องนี้บ้าง เรามีบริษัทใหญ่ 3 แห่งที่กำลังจับตามองตลาดลิเธียมในสหรัฐอเมริกา บริษัทแรกคือ Exxon Mobil ยักษ์ใหญ่ด้านน้ำมันที่ต้องการเริ่มผลิตลิเธียมภายในปี 2027 และมีแผนที่จะขึ้นเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่สำหรับยานพาหนะไฟฟ้าภายในปี 2030 นอกจากนี้ยังมี General Motors บริษัทที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์รถยนต์ขนาดใหญ่ เช่น Chevrolet และ Cadillac ซึ่งสนใจในธุรกิจนี้มาก ถึงขนาดยอมจ่ายเงิน 20,000 กว่าล้านบาท เพื่อซื้อหุ้น 38% ใน Thacker Pass และสุดท้ายคือ Tesla ในปี 2023 พวกเขาเริ่มสร้างโรงงานในเท็กซัสเพื่อแปรรูปลิเธียม ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนของพวกเขาที่จะจัดการห่วงโซ่อุปทานของตัวเองให้มากขึ้น ตอนนี้คุณคงทราบแล้วว่าลิเธียมมีความสำคัญเพียงใด คุณอาจสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าลิเธียมหมดลง ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ เนื่องจากลิเธียมมาจากการขุดเหมือง และเช่นเดียวกับทองคำ ลิเธียมเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเลิกใช้สมาร์ทโฟนหรือรถยนต์ไฟฟ้า หากลิเธียมหมดลง เราก็คงหาวิธีใหม่ๆในการผลิตแบตเตอรี่ อันที่จริงผู้เชี่ยวชาญบางคนคิดว่าแบตเตอรี่ความร้อนอาจเป็นสิ่งสำคัญในอนาคต แบตเตอรี่เหล่านี้จัดเก็บพลังงานส่วนเกินจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานลมหรือพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งมีราคาถูกมาก ดังนั้นแบตเตอรี่เหล่านี้จึงเป็นวิธีใหม่ในการกักเก็บพลังงานด้วยต้นทุนเพียงเล็กน้อย ปัจจุบันแบตเตอรี่เหล่านี้ส่วนใหญ่ใช้เพื่อการผลิตเหล็ก ซีเมนต์ และสารเคมี แบตเตอรี่ความร้อนยังถูกนำมาใช้ในการทำความร้อน และทำความเย็นอาคารขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม มีโครงการต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ที่เน้นไปที่การนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในพื้นที่ส่วนตัว เช่นบ้านและอพาร์ตเมนต์ ผู้เชี่ยวชาญมีความหวังว่าโครงการต่างๆ นี้จะทำให้แบตเตอรี่ความร้อนเป็นที่รู้จักเทียบเท่ากับแบตเตอรี่ไฟฟ้า และในไม่ช้านี้แบตเตอรี่ความร้อนอาจกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา